ค่ะไปดูเรื่องของการกักตัว ของผู้ที่ติดเชื้อนะคะโดยที่เทศบาลตำบลน้ำแพร่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ได้ประกาศให้ผู้ที่ติดต่อราชการที่เทศบาลตำบลน้ำแพร่พัฒนาระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนถึง เจ็ด พฤษภาคมให้กักตัวเองค่ะเป็นเวลา สิบสี่ วันหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่กองช่างได้ติดโควิดไปแล้วหนึ่งรายค่ะ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ได้ประกาศแจ้งให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่และใกล้เคียงนะคะพื้นที่ใกล้เคียงที่ไปติดต่อราชการในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนถึง เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาที่สำนักกองช่างเทศบาลตำบลน้ำแพร่พัฒนาอำเภอหางดง
ครับ
หลังจากพบว่าเจ้าหน้าที่หนึ่งรายค่ะติดเชื้อโควิดนะคะและกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคตอนนี้ก็ได้เข้ารับการรักษาตัวแล้ว
ครับ
โดยมีการไปพ่นยาฆ่าเชื้อในสำนักงานค่ะแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ของกองช่างที่ใกล้ชิดนะคะได้กักตัว สิบสี่ วันเพื่อสังเกตอาการของตนเองและยังมีการเข้มงวดในการเข้าออกอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลน้ำแพร่พัฒนานะคะมีการตรวจวัดไข้ค่ะใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือรวมทั้งมีการลงชื่อประวัติเบอร์โทรศัพท์ในการติดต่อนะคะและยังมีการนำตู้ปันสุขได้มาตั้งที่บริเวณประตูทางเข้าสำนักงานพร้อมอาหารแห้งเพื่อให้พนักงานประชาชนได้หยิบไปรับประทานฟรีค่ะเพื่อที่จะช่วยลดความเสี่ยงในการออกไปข้างนอกด้วยค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับผู้